สวัสดีครับทุกคน ผม Organic Trainer เนื่องจากว่าวันนี้เป็นหนึ่งวันหลังจากที่ Tower Defense X Rework Shotgunner จึงทำให้ค่าอัปเกรดของ Shotgunner แพงขึ้นเล็กน้อย ผมจึงทำสูตรใหม่ที่เล่นผ่าน Easy Mode ได้ภายใน แปด นาทีครึ่ง ซึ่งเกือบจะเป็นสูตรเดียวกันกับคลิปนี้เลย ถ้าหากคุณดูคลิปนั้นมาก่อนแล้ว ไม่ต้องวาง Cryo Blaster สายบนแค่นั้นแหละสูตรใหม่ที่อัปเกรดมา ถ้าหากคุณไม่เคยดูคลิปของผมมาก่อน คุณสามารถดู gameplay ของผมในคลิปนี้ได้เลย หรือคุณจะกลับไปดูคลิปเก่าของผมก็ได้ ตอนนี้ผมจะตัดเข้า gameplay แล้ว อย่าลืมใช้ฟีเจอร์ speed up ฟรีด้วยนะครับ